Thailand Pass ฝันร้ายของคนที่อยากเข้าไทยทั้งคนไทยและต่างชาติ ฝันร้ายยังคงดำเนินต่อไป หรือนี่คือแผนการโปรโมทให้ประเทศดังไปทั่วโลก ไม่รู้ว่าดังแบบไหนนะ ดังในทางลบนี่เราชอบอยู่แหละ เพราะว่าจริงๆเราทำมาตั้งนานแล้วแหละ ไอ้เรื่องบีบคั้นบีบบังคับเนี่ยใช่ไหม ตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วที่เปิดประเทศที่ไม่ได้เปิดเยอะเท่านี้แต่ก็เปิด อันนั้นก็คือทุกคนที่เข้ามาก็จะต้องจ่ายค่ากักตัวค่าแซนด์บ็อกซ์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปต้องจ่ายอะไรเยอะแยะ อันนั้นเราก็บอกว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการบีบบังคับให้คนต้องจ่าย อันนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ก็คือทุกคนลำบากกันหมด คืออันนี้อ๊อฟไม่ได้มาบ่นของตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าในข่าวตรงนี้คือมันเป็นเรื่องราวของคนหลายๆคนที่คนต่างชาติน่ะที่เขามีปัญหากับ Thailand Pass นี่เช่นเดียวกัน แต่ก่อนอื่นขอเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันเนี้ยทำไมไม่ตั้งเป็นโพสต์ใหม่ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปใน Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศ หรือกรมการกงสุลเนี่ยนะ เขาไม่ได้ตั้งเป็นโพสต์ใหม่ เขามาโพสต์เป็นแบบเป็นปักหมุดอยู่ในคอมเมนต์น่ะ มันเป็นประมาณว่าช่องทางติดต่อไง อ่านก่อนแล้วกัน หากท่านลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass แล้ว และยังไม่ได้รับ คิว อาร์ Code ขอให้แจ้งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ชื่อและนามสกุลภาษาอังกฤษ สอง เลขที่หนังสือเดินทาง สาม อีเมลที่ท่านกรอกในการลงทะเบียน สี่ วันที่จะเดินทาง มาที่ นี่ช่องทางติดต่อ Inbox ของ Facebook กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยนะครับ คำนี้ แล้วก็ ไลน์ นี่อันนี้บอกไปตั้งแต่ข่าวก่อนแล้ว แอส ไซ Thai Consular คือช่องทางติดต่อก็ยังสับสนนะ วันก่อนก็แจ้งเบอร์โทรมา แล้วก็แจ้งอีเมลด้วย support at sign t p dot consular dot go dot th เอาแล้วทำไมไม่มีในนี้ เบอร์โทรด้วยก็ไม่มี อันนี้บอกแต่ Facebook กับ ไลน์ ซึ่งวันก่อนไม่ได้บอก Facebook กับ ไลน์ เลย ก็เลยงง จริงๆมันผิดวิสัยอ่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ย เขาจะชอบตั้งเป็นเพจแบบต่างหากเลยนะ เพจของ Thailand Pass อะไรอย่างเงี้ย ว่าอัปเดตเหมือนที่ชอบอัปเดตตัวเลขโควิดกันนักอ่ะ ทำไมทีอย่างงี้ไม่ทำอ่ะ อ่า ไม่มีการตั้งเพจเฉพาะขึ้นมา แล้วก็ไม่มีการตั้งแบบ Thailand Pass Call Center Thailand Pass Chat Customer Service อะไรก็ว่ากันไปไว้แก้ปัญหา ไอ้นี่คือของเก่าของที่มีอยู่แล้วก็คือ ไลน์ ของกรมการกงสุลอยู่แล้ว Facebook ของก็ของกรมการกงสุลอยู่แล้ว มันอัปยศมากว่าทำไมจึงไม่ทำของต่างหากขึ้นมา แล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลต่างๆให้มากที่สุด ก็คือที่อัปเดตเลยก็คืออัปเดตข่าวความเลวร้าย ว่ามีคนเดือดร้อนสารพัด ด้านหนึ่งคือความเลวร้าย อีกด้านหนึ่งก็คือออกมาเยินยอแก้ตัวว่าเออตอนนี้มีคนลงทะเบียน หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วนะ มีปัญหาแค่นิดหน่อยเดี๋ยวกำลังแก้ ที่อัปยศอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ให้ inbox ของ Facebook เนี่ยก็ของ Facebook ใช่ไหมล่ะ ให้ติดต่อทาง ไลน์ ก็มันเป็นของ ไลน์ ใช่ไหมล่ะ แล้ววันก่อนที่บอกว่าลงทะเบียนให้ใช้ Gmail เนี่ยอย่าใช้ Hotmail เนี่ย อีเมลนั้นก็ Gmail ใช่ไหมล่ะ <laughs> คือเราไม่มีอะไรเป็นของเราเองเลยอ่ะ ครับ เดี๋ยวจะบ่นมากเกินไปไม่ได้เข้าข่าวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแทรกในข่าวแล้วกัน ก็หัวข้อข่าวตรงนี้นะครับ ฝันร้ายยังคงดำเนินต่อไป ตั้งแต่ Thailand Pass ออกมาเนี่ย ฝันร้ายก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับคนที่จะเข้าประเทศไทย ฝันร้ายก็คือการรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุด คนโชคดีก็โชคดีไป แป๊บเดียวได้ละ หรือไม่แป๊บก็อ่าข้ามคืนได้ละ มีคนมาโพสต์ว่าเออทำมาหลายรอบอยู่เหมือนกัน แต่พอเปลี่ยนอันนั้นนิดอันนี้หน่อยวันรุ่งขึ้นได้เลย แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่ได้อีกอยู่ดี อ้อจะบอกว่าไอ้ช่องทางที่เขาแนะนำมาเนี่ยนะออฟลองหมด ลองหมด ไม่มีคำตอบ ไลน์มีตอบมาบ้าง แต่ว่าตอบเหมือนกับหมดโควต้าแล้ว เราถามไปอันแรกไม่ได้ตอบ พอถามอันที่สองตอบ ตอบแล้วเราก็เลยรีบๆถามต่อเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยกับคนอื่น ก็ไม่ได้ตอบ <laughs> คือถามเหมือนหมดโควต้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะตอบหนึ่งคำถาม หุบปากไป แล้วก็ไปดูคนอื่น ไม่สนใจคนนี้ละ อันนี้ออฟยกตัวอย่างนะครับ ที่ว่าโดน reject มา คือ reject มาว่าใบจอง เอ คิว ของเราเนี่ยไม่ได้ระบุคำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือการตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ เขาก็บอกว่ามีโควิด test นะในนั้นน่ะ แต่เขาไม่ได้แค่ไม่ได้บอกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ปุ๊บโดนเด้งเลยบอกว่าต้องมีด้วย ก่อนหน้านี้ก็ระแวงอยู่แล้วเชียร์ว่าตกลงมันจะจิตตกเหมือนสถานทูตหรือเปล่า ไม่ต่างกันเลย <laughs> จิตตกเหมือนสถานทูตเลย แค่ไม่มีคำนี้เลยถามไทยคอนซูล่านี้ไปเลย ปรากฏว่าก็ไม่ตอบสักทีสุดท้ายก็คือเราก็ส่งไปให้ทางโรงแรมเพิ่มข้อความให้ แต่ก็ถามไปว่าเออแจ้งยังไง เพราะว่าใบจอง เอ คิว ก็ระบุอยู่ว่ามีตรวจโควิดด้วย ตกลงต้องแนบอะไร แค่คำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นี่ไม่มีไม่ได้หรือ ครับ คือปัญหาคือโดนเด้งให้ไปแก้คำว่าให้มีคำว่าตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วย แต่อันนี้ดันตอบมาว่าหากท่านได้รับอีเมลปฏิเสธแนะนำให้รีบลงทะเบียนใหม่ค่ะ โดยใช้ Gmail ในการลงทะเบียน เอ้ยมันคนละอย่างกับที่ฉันถามไปนี่หว่า ฉันถามว่า เอ คิว อ่ะโดนเด้งไม่มี อาร์ ที พี ซี อาร์ แก้ยังไง ดันบอกว่าให้ใช้ Gmail ในการลงทะเบียนกรุณากรอกข้อมูลให้ถูกต้อง อัปโหลดรูปภาพที่มีความชัดเจน คือแก้ก็แก้ไม่ถูกจุด ตัวหนังสือชัดเจนและอ่านง่ายเพื่อสะดวกต่อการอนุมัติโดยระบบ อ่า แต่ออฟก็แก้ของออฟไปแล้วเรียบร้อยก็คือส่งให้โรงแรมไปเติมข้อความแล้วก็จัดการกรอกใหม่ แล้วก็ได้เป็นแบบว่าเนี่ย เอ่อ วงกลมสีเขียวมีเครื่องหมายถูกแต่ว่าคำเนี่ย <laughs> key finish return an object instead of string เนี่ย มัน ไม่ใช่นี่ปกติต้องบอก success แล้วก็จะมีอีเมลส่งมา ก็เลยงงๆก็เลยถามเขาไปเนี่ยส่งแก้เอกสารใหม่แล้วขึ้นอย่างนี้หมายความว่าไงเผื่อว่าจะมีความหวังไงประมาณว่าอ๋ออันนี้คือคนที่โดนปฏิเสธมารอบแรกแต่ว่ากรอกซ้ำเนี่ยเหมือนว่าข้อมูลมันเข้าไปในระบบของเขาเลยไม่ใช่การไปต่อคิวใหม่อีกเจ็ดวันใช่ไหมอย่างเงี้ยคือนึกว่าแบบนั้นไง ก็แทนที่จะตอบมาใช่ไหมว่าเราถามว่าขึ้นอย่างเงี้ยหมายความว่าไงท่านได้เข้าเว็บไซต์ของ Thailand Pass แล้วลงทะเบียนใหม่ใช่หรือไม่คะใช่ครับแล้วก็หลังจากถูก reject ก็กรอกใหม่แนบใบจองโรงแรมก็แก้ใหม่ขึ้นแบบนี้คือต่อคิวใหม่หรือเจ้าหน้าที่จะรู้ได้เลยว่าคนนี้เคยลงทะเบียนแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับ อ่าบ่นเองเยอะอีกแล้วคือคือแค่ว่ามี call center ไปก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรตอบแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็หายไปเลยก็ทวนนิดนึงนะครับจากข่าวนี้ก็บอกว่ากรมการกงสุลเนี่ยก็ได้รับคำร้องเรียนนะจริงๆก็คือบ่นด่าสาปแช่ง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ว่าการลงทะเบียนผ่านไอ้เว็บไซต์เนี่ยนะของ ที พี ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยวันแรกๆปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เอ พี ไอ error แถมกรอกไปเนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าสำเร็จแต่ว่ามันก็จะไม่มีอีเมลมาคือของต่างชาติเนี่ยมีที่อ๊อฟทำอยู่แต่ว่าคนไทยเนี่ยตอนวันที่หนึ่งเลยนะที่เพิ่งเปิดอ่ะยังไม่มา มาก็คือตอนวันถัดมาคือเหมือนอีเมลมัน delay ส่งมาช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีบ่นด่ากันมากๆก็อย่างมากก็แค่มีรัฐมนตรีบางคนก็ออกมาบอกว่าเออปัญหาบางอย่างตอนนี้ของ Thailand Pass ได้รับการแก้ไขประมาณว่าปัญหามันอาจจะมีสักยี่สิบอย่างแต่ว่าแก้ไขไปหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะออกมาเออก็อย่างที่เหมือนที่อ๊อฟพูดตอนแรกอ่ะไอ้โพสต์ของกรมการกงสุลน่ะที่บอกว่าจะติดต่อได้ยังไงบ้างสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ยทำไมไม่ไปตั้งโพสต์ใหม่ทำไมต้องมาแอบคอมเมนต์อยู่แค่ข้างใต้โพสต์อันอื่นคือกลัวขายหน้าหรือและไอ้นี่ก็เหมือนกันอ่าคือสร้างความเดือดร้อนให้คนมากมายเนี่ยแทนที่จะมาออกมาเหมือนประมาณว่าอ่ะไม่ต้องขอโทษก็ได้ถ้าปากหนักก็คือแค่บอกว่าเราให้คำมั่นว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดทันทุกคนแน่นอนสุดท้ายก็จะต้องได้ขึ้นเครื่องบินมาประเทศไทย เราให้คำมั่นสัญญาเพราะว่าเราตั้งใจจะเปิดประเทศอะไรก็ว่ากันไปบลาบลา อันนี้ไม่มีความมั่นใจใดๆเกิดขึ้นแค่บอกว่าแก้ไขปัญหาบางอย่างแล้วก็ยังเหลืออีกเป็นสิบ อันนี้คือสถิติของวันก่อนว่ามีคนลงทะเบียนเข้ามา หกหมื่นห้าพัน กว่าคนยิ่งกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นสิบเท่าแต่วงเล็บนับคนซ้ำด้วยเปล่าในขณะที่ หกหมื่นห้าพัน มีผ่านอยู่เขาบอก approve อ่ะไม่รู้ได้รับ คิว อาร์ code หมายถึงอันนั้นไหมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนประมาณหนึ่งในห้า ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้เลยเพราะว่าลงทะเบียนไปหลายสิบรอบจนวันนี้เฉพาะของเราเองก็ผ่านไปหกคน แถมแทนที่จะมาอย่างที่บอกครับก็คือให้ความมั่นใจแล้วกันนะไม่ต้องขอโทษก็ได้ให้ความมั่นใจก็กลับบอกว่าแค่มีปัญหาบ้างแล้วก็มีการแทรกแซงจากภายนอกอะไรล่ะอะไรล่ะ คือตามนิสัยคนจัดการประเทศชุดนี้ก็คือถ้ามันไม่ค่อยดีก็จะบอกว่ามันดีมากมันยอดเยี่ยม คืออะไรที่คนเขาจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็จะยกหางตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าคนเขาไม่ทันมาดูอย่างพวกนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เข้ามาแค่ยอดต่ำเตี้ยมากเนี่ยคนไทยในประเทศไม่ได้สนใจเขาก็ยกหางตัวเองไปเรื่อยๆว่าสำเร็จส่วนอันนี้คือปัญหาร้ายแรงมากแต่ก็บอกแค่ว่ามันมีปัญหาบางประการเท่านั้นเองแล้วก็ตอนนี้เรากำลังร่วมกับ Digital Government Development Agency รัฐบาลดิจิทัลอะไรไม่รู้แหละก็กำลังแก้ไขปัญหาอย่างแรกเลยก็คือเวอร์ชันมือถือสามารถใช้ได้แล้ว เออ ออฟเสนอเลยคุณควรจะให้ความมั่นใจ โดยเฉพาะคนที่ใกล้วันเดินทางทุกคนได้ทันแน่ แต่ถ้าไม่ทันเราก็จะออกแบบชั่วคราวให้คุณก่อนคุณสามารถเอานี้มาโชว์กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินเพื่อขึ้นมาก่อนได้ถือว่าเป็นช่วงแรกๆมีหยวนหยวนบ้าง ครับคือพอดีบอกไปตั้งแต่แรกว่าข่าวนี้จะเป็นเหมือนแชร์ประสบการณ์ใช่ไหม <laughs> ครับก็ตอนนี้อย่างมีคนอังกฤษนะครับที่ปกติแล้วก็อยู่ภูเก็ตก็กลับไปอังกฤษเพราะว่าไปร่วมงานแต่งงานของลูกสาว เข้าใจว่าแบบนี้ต้นเดือนตุลาเนี่ยอังกฤษก็ยกเลิกว่าไทยไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงของของ ยู เค คืออังกฤษอีกต่อไปฉะนั้นเขาก็บินไปอังกฤษเลยก็ไม่ต้องโดนกักตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้คือใครที่จากอังกฤษมาไทยปุ๊บถ้ากลับอังกฤษก็ต้องโดนกักตัวแล้วก็จ่ายค่าโรงแรมมหาโหดอ่าแล้วทีนี้พอได้ยินข่าวว่าไทยแลนด์จะเหมือนกับแบบว่าจะยกเลิกเปลี่ยนจาก ซี โอ อี เป็นอย่างอื่นปุ๊บเขาก็รีบจัดการรีบขอ ซี โอ อี แต่ปัญหาความงี่เง่ามันก็เกิดขึ้นจนได้ของหน่วยงานนี้แหละแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราเจอกันก็คือถ้าเกิดใครที่เข้ามาไทย ตั้งแต่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะโดนสถานทูตถีบให้ไปขอ Thailand Pass ซึ่งมันไม่สมควรน่ะ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับวันเดินทางอ่ะเอาเป็นว่าใครที่มาขอเขาคุณควรจะกำหนดวันมาว่าอ่าใครขอยื่น ซี โอ อี ไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดตุลาทำให้หมดไม่ว่าคุณจะเดินทางถึงไทยวันไหน แต่วงเล็บอาจจะกำหนดช่วงวันไว้ก็ได้ว่าเออแต่ต้องไม่เกินสามสิบวันล่วงหน้า ต้องเดินทางไม่เกินสามสิบพฤศจิกาอะไรเงี้ยออกให้หมดประมาณเนี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ถีบหมดทั้งทั้งที่บางคนขอ ซี โอ อี ไปตั้งแต่กลางเดือนตุลาแต่แค่วันเดินทางเขามันสิบกว่าพฤศจิกาก็โดนถีบมาขอ Thailand Pass หมดเลยอย่างคนนี้ก็โชคร้ายซวยวันเดินทางมาถึงไทยเก้าพฤศจิกา เลทไปแค่สองวันเท่านั้นก็โดนถีบมาขอ Thailand Pass เช่นเดียวกัน เขาก็จ่ายอะไรไปหมดแล้วก็คือเขามาจากภูเก็ตฉะนั้นจะกลับไปภูเก็ตอ่ะต้องจองโรงแรมชาพลัสต้องจองตรวจโควิดต้อง blah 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 อ่าแล้วก็มีประกาศฟ้าผ่าลงมาจากรัฐบาลที่เอาพูดไปแล้วว่าเอ่อใครที่เข้ามาตั้งแต่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปซวยดันเข้าตอนเก้าพฤศจิกาก็ <laughs> ต้องไปขอ Thailand Pass คือทำกับทุกคนน่ะ ทำกับทุกคนแบบว่าไม่ใช้สมองในการคิดเลยอ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเขาเข้าเก้าพฤศจิกาฉะนั้นเขาก็โดนอีเมลปฏิเสธการขอ ซี โอ อี ทันที ซึ่งเราก็ที่ช่วยทำให้ก็โดนไปหลายคนเพราะว่าเข้าหลังเก้าพฤศจิกาเหมือนกัน ทั้งทั้งที่ยื่น ซี โอ อี มาตั้งแต่กลางเดือนตุลา นี่แหละคือความหอหีบของระบบราชการของเรา อ่า แล้วก็แน่นอนฝันร้ายเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็คือวันจันทร์ เขาก็อยู่ที่ลอนดอนตอนนั้น เพื่อที่จะพยายามลงทะเบียนไอ้ Thailand Pass อันนี้ แล้วก็เขาก็คิดว่ามันซวยมากเลย เพราะว่ากฎมันออกมาว่าตั้งแต่แปดพฤศจิกายนนั้นมาขอ Thailand Pass แต่มันแค่เจ็ดวันเท่านั้นเอง <laughs> มันแค่เจ็ดวันเขาจะต้องรีบ แล้วกฎมันก็ดันบอกว่าจะออกให้ภายในเจ็ดวันทำการ โอ้ มีเวลาแค่เจ็ดวัน และดันเจ็ดวันพอดีกับที่โดนประกาศด้วย เขาใช้เวลาถึงเก้าชั่วโมงกับคีย์บอร์ดตรงนี้ เช่นเดียวกับเรา วันนั้นก็ก็หัวปั่น โอ้ ไม่มีเป็นอันทำมาหากินอะไรไปหลายวันเลย ทั้งที่ออฟก็คิดว่าออฟก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่อง ซี โอ อี พอสมควร แต่ว่าพอมาเจอไอ้ Thailand Pass นี่แล้วออฟก็ต้องปวดหัวไปหลายวันจนถึงป่านนี้ก็ยังปวดหัวอยู่ เพราะว่ายังเคลียร์ไม่หมด ก็มีโอเคเคลียร์บางประเด็นขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ยังคงเป็นปริศนาดำมืดไปจนกว่า อย่างน้อยสัก เจ็ดถึงสิบ วันแรกของเดือนมันจะผ่านไป เราคงจะกระจ่างมากขึ้นบ้างที่เขาบอกว่าจะทำให้คนที่ใกล้เดินทางก่อน เราก็หวังว่ามันจะทันจริงๆ ครับ แล้วก็จากการที่มีปัญหาพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีเทคนิคต่างๆที่หลายคนแชร์มามากมาย อย่างกับว่าจะต้องมาแฮ็ก Thailand Pass อย่างนั้นแหละ อย่างกับออฟก็นึกถึงสมัยเด็กนะ ที่ออฟจะต้องมาแบบโอ้จะติดตั้งโปรแกรมนี้ เราจะต้องไปเอาโค้ดไอ้นี่มา เราจะต้องมีปลั๊กอินอันนี้ เราจะต้องมาทำใช้เทคนิคตุกติกอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ออฟเคยทำเล่นๆตอนสมัยเด็ก อันนี้คือระบบการเข้าประเทศก็ต้องตุกติกเช่นเดียวกัน ซึ่งซึ่งออฟไม่ได้บอกว่าอันนี้คือใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือยังไง แต่เป็นสิ่งที่คนแชร์มา ก็อ่าเราคุณต้องใช้เบราว์เซอร์ชื่อ Google Chrome เบราว์เซอร์ก็คือที่เราไว้พิมพ์ท่องอินเทอร์เน็ตนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ error ซึ่งตอนนี้ไม่เป็นละ เอ พี ไอ Server อะไรเนี่ย ก็คือเราจะต้องไปโหลดปลั๊กอินชื่อนี้มาใส่ ซึ่งวันแรกๆออฟไม่ได้ทำ แต่ก็มีคนผ่าน แล้วพอมีคนมาบอกว่าต้องใช้อันนี้ปุ๊บอ่ะออฟก็ทำโหลดปลั๊กอินชื่อนี้มา ก็ไม่เห็นจะทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นแต่อย่างใด หรือเทคนิคที่ออฟแชร์ไปแล้วก็มันได้ผล แต่ตอนนี้คือเขาแก้แล้ว คือไม่จำเป็นต้องทำแล้ว ก็คือไอ้ที่พิมพ์ช่องว่าง หน้าหมายเลขพาสปอร์ต หรือว่าระหว่างภายในหมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็อันนี้คือผู้เฒ่าผู้แก่ทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าทุกอย่างที่อัปโหลดจะต้องเป็นรูปภาพ เป็นไฟล์นามสกุล เจ พี อี จี เท่านั้น เป็น พี ดี เอฟ ก็ไม่ได้ เวลาเราจองโรงแรมหรือซื้อประกัน เขาก็ส่งมาเป็น พี ดี เอฟ ทั้งสิ้น แต่เราต้องมาแปลงเป็นไอ้อันนี้ซึ่งมันเป็นรูปภาพ ก็คือเป็นทั้งอัปโหลดรูปพาสปอร์ต ใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็ คิว อาร์ Code ซึ่งมันต้องชัดมาก ถ้าไม่ชัดก็คือ เอ ไอ ของเขาไม่มีปัญญาในการ <laughs> ในการ <laughs> ไม่มีปัญญาในการสแกนเป็น เอ ไอ ที่ประสิทธิภาพต่ำมากเออแล้วก็ใบจองโรงแรมชาพลัสหรือ เอ คิว แล้วก็ประกันซึ่งทุกอย่างต้องอัพเป็นรูปภาพ แล้วเขาก็พยายามพยายามพยายามใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมง ไปกับการพยายามจะหาทางให้ได้ ก็โทรไปทั้งอะไร อ๋อนี่คือมีบัตร Elite นี่ด้วยเหรอ แล้วก็มีทั้ง เอเปก Card ด้วย อ้าว แสดงว่ามีฐานะนะ คือทำให้คนมีฐานะก็ยังต้องมาจมอยู่กับหน้าคอม ตกลงจะเอาลูกค้าจริงๆไหม เขาก็ถ่อไปถึงสถานทูตไทยในลอนดอนเลย แล้วก็สตาฟก็เนี่ยตามลักษณะของคนประเทศเราอยู่แล้ว ก็คือยิ้มแย้ม แจ่มใส สุดท้ายช่วยอะไรไม่ได้ โอ้ เรารู้ปัญหาแต่เราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกดำเนินการด้วยกระทรวงต่างประเทศที่กรุงเทพ ครับยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ช่วยอะไรไม่เคยได้ นี่แหละก็คือลักษณะนิสัย ฉะนั้นวันแรกๆที่มีข่าวมาว่าเออเปิดประเทศมีคนเข้า สองพัน กว่าคนนั่นน่ะ คือคนที่ได้ ซี โอ อี ไปตั้งแต่แรกๆ แต่อย่างที่บอกอ่ะ คือมีน้อยเขาก็จะออกข่าวว่าเยอะเยอะใช่ไหม สองพัน กว่าคนจึงหนึ่ง แถมยังเป็นคนที่ได้ ซี โอ อี ไม่ใช่ Thailand Pass ของคุณด้วย ก็ฝันร้ายมันก็เป็นเพราะว่าถ้าได้ Thailand Pass ไม่ทันเวลาวันบิน ก็จะต้องไปเลื่อนเที่ยวบิน ไปเลื่อนโรงแรม ซึ่งโรงแรมก็โหดก็คือถ้าจะเลื่อนฟรีก็จะต้องเลื่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสามวัน เอ่อ ต้องไปเลื่อนตรวจโควิด หรืออาจจะต้องจองโรงแรมเพิ่ม แล้วต้องเปลี่ยนประกันด้วย อ่า เปลี่ยนสารพัด เพื่อที่จะไม่รู้ว่าจะทันอีกหรือเปล่า แต่ที่เขาบอกว่าเขาต้องพยายามขนาดนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเขามันมีอะไรที่จะต้องกลับไปที่ภูเก็ต ถ้าเกิดเขาเป็นแค่นักท่องเที่ยวตามปกติเนี่ย เขายกเลิกไปนานแล้ว เขาไม่มาหรอก ประเทศไทยที่แสนยุ่งยาก <laughs> อันหลังนี่ออฟเติมเอง จริงๆในข่าวนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ก็คือเพื่อนๆมาดูต่อได้ว่ามีเคสอะไรยังไงอีกบ้างนะ เพราะว่าออฟก็ดันโมเองไปเยอะ <laughs> อีกตามเคยนะครับ แต่เชื่อว่านะครับ ฝุ่นตลบกันก็คือช่วงแรกๆตอนนั้นแหละ แล้วก็หลังๆมันคงจะค่อยๆดีขึ้น เพราะตามนิสัยแล้วก็คือคนจัดการประเทศชุดนี้ไม่ว่าทำอะไรมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ไม่ได้เฉพาะเรื่อง Thailand Pass นี่หรอก อื่นๆด้วย เรื่องอื่นเนี่ยคนเขาเดือดร้อนกันหมด เพราะว่านิสัยแบบคนพวกเนี้ยนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะอยู่ยงคงกระพันไปกันไปได้สักแค่ไหนทำตัวแบบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ